เอมาแล้วครับผมวันนี้มาแกะกล่องรีวิวนะครับ เป็นไมค์ไร้สายของ Upick นะครับผม ตัดเสียงรบกวนนะครับอ่าเป็นด้วยระบบอัจฉริยะนะครับ เสียงคมชัดเจนคมกริบเลยนะครับ รับสัญญาณไกลได้ถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ มาพร้อมกับเคสชาร์จนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับสายคอนเทนต์มากเลย มีหัวแปลง Lightning ต่อ iPhone ด้วยนะครับอ่าสำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ แนะนำสั่งซื้อในโพสต์ในตะกร้าได้เลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์มาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไลฟ์สด TikTok ไลฟ์ขายของ หรือว่าประชุมออนไลน์ หรือว่าใช้ในการทำคอนเทนต์อ่าแบบยาวๆนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ไมค์ไร้สายคุณภาพสูงนะครับ ใช้ง่ายแค่นี้ก็พร้อมอัดเสียงเลยนะครับ วันนี้มีโปรพิเศษนะครับที่ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม แนะนำเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์มากเลยนะครับ ของมันต้องมีนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับ ไมค์ไร้สายคุณภาพสูง